เมนูเกือบจะรักสุขภาพมาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊หมูขอเสนอเมนูยำเส้นหมี่พริกเผาไก่ฉีกนะทานคู่กับอกไก่ต้มนุ่มๆ จะเรียกว่าเป็นเมนูแคลน้อย ไม่ค่อยเพิ่มน้ำหนักแต่อร่อยเลิศมากเวอร์ เป็นเมนูทำขายได้เลยนะคะ รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปจดสูตรเข้าครัวตามเจ๊หมูกันเลย เริ่มจากขั้นตอนแรกต้มไข่ต้มก่อนค่ะ ตั้งน้ำแล้วเอาไข่ลงไปต้มได้เลย ก็กินแบบเอาอิ่มไปเลยค่ะ เราจะต้มอยู่ที่ 9 นาทีนะคะ ไข่ก็จะได้สุกพอดีเลยค่ะ ต่อมาเรามาต้มอกไก่กันต่อเลยนะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วใส่อกไก่ลงไปต้มได้เลย ต้มให้สุกดีเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ค่ะ จากนั้นเรานำเส้นหมี่ที่เราได้แช่น้ำไว้ลงไปต้มต่อได้เลยนะ ต้มให้สุกพอดีเลยค่ะ ก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำต้นหอมผักชีที่เราได้ล้างทำความสะอาดดีแล้ว มาหั่นซอยได้เลยนะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดเท่าๆกัน เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรานำไก่ที่เราพักไว้มาฉีกให้เป็นเส้นๆ ให้พอดีคำได้เลยนะ ฉีกให้หมดไปเลยจ้ะ ต่อมาก็นำไข่มาปอกเปลือก เราจะแช่ไข่ไก่ไว้ในน้ำนะ จะได้ปอกง่ายขึ้น แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาเราจะนำน้ำมะขามเปียกใส่ลงในชาม ตามด้วยพริกเผา น้ำเชื่อม น้ำปลา จากนั้นบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอม จากนั้นตามด้วยกระเทียมเจียว พริกป่น ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงละลายผสมเข้ากันดี ต่อมาก็นำเส้นหมี่ที่เราได้ลวกไว้ลงไปคลุกกับซอสได้เลย ใช้มือได้เลยค่ะทุกคนจะได้ง่ายๆ และก็รวดเร็ว ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือด้วยนะ เมื่อคลุกจนซอสเคลือบทั่วเส้นแล้วตามด้วยไก่ฉีก แค่ส่วนหนึ่งก่อนนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อทุกอย่างผสมเข้ากับซอสจนได้ที่แล้วก็นำไปใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยนะ วางลงไปให้กระจายทั่วจานสวยงามได้เลยจ้ะนำไปทำเป็นเมนูขายก็ปังเลิศแน่นอนจ้ะทุกคน ใส่ผักตกแต่งสักหน่อย วางมะนาวสักซีกลงไปนะ ตามด้วยไข่ต้มผ่าครึ่งที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไปข้างจานแบบสวยๆเลิศๆเลยค่ะ โรย on top ด้วยไก่ฉีกอีกเล็กน้อย ตามด้วยกากหมูนัวๆ โรยกระเทียมเจียว และก็ผักโรยหน้าสักนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูยำเส้นหมี่พริกเผาไก่ฉีก เมนูรักสุขภาพทานง่ายแถมอร่อยด้วย เส้นหมี่นุ่มจุ่มซอสนุ่มๆเลยนะ ไก่ฉีกแบบเต็มล้นจานเลยค่ะ เมนูนี้ทานแค่จานเดียวได้โปรตีนและก็แป้งแบบเต็มๆ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ